สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดู ให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไป ลองคิดลองดูให้ดีขอบคุณครับผม แล้วค่อยมองลาจากกันไป ลองทบทวนดูให้ดีในหัวใจ ยังรักฉันไหม คนดี หรือฉันเองที่ผิด ที่คิด มีใจให้กับเขา หรือเธอหูเบา จึงทำให้เราบาดหมาง คิดแยกทาง กันไป อยากมองให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน หรือฉันเองที่ผิด ที่คิด มีใจให้กับเขา หรือเธอหูเบา จึงทำให้เราบานมา คิดแยกทาง กันไป อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะเธอมาลาจากโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณรางวัลด้วยพี่ชายเมื่อสักครู่นี้เดินมามอบให้นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ครับผม
เรือรักกระดา คืนสารในทานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้ นาวาสุขสม เมนางก็ลงศาลา อยากจูบรูปกาย ไว้คว้าได้เพียงรูปเงา ห่างกัน แปรพันหมอกรักคนหนึ่ง ข้ามคืนหยิบยื่นความสาวให้ชม นอกไม้กินแรงรอแมงตัวผู้มาดม แหลงล่างเสพสม ยอมต้มเพื่อหารักจริง ยำรักนี้จา รักฝากปวดร้าวนานา เก็บซ่อนน้ำตา เย็นชากับความรักลูก รักแสนสุดหัว รักลวงรู้ตัวเมื่อสา เสน่ห์เรื่องกาย เสพได้แค่เพียงกามา ห่างกันแปรพันหอกรักคนหนึ่ง ข้ามคืน หยิบยื่นความสาวให้ชม ดอกไม้กินแรงล่อแมงตัวผู้มาดม แหลกล่างเสพสม ยอมต้มว่ารักจริง ยามรักนี้จา รักฝ่าปวดร้าวหน้านา เก็บซ่อนน้ำตา เย็นชากับความรักลวง รักแสนสุดหัว รักลวงรู้ตัวเมื่อสา เสน่ห์เรื่องกา เสพได้แค่เพียงกามา เนาะก็จากอาจารย์ค่ายมาริมานาแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมร้องอีกสักเพลงหนึ่งความหมายดีๆฝากไว้อีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะของพี่บูคำพีแล้วกันนะครับผม กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดู จะผ่านมาแม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หันมา สนใจ แม่เลย แม่ถนอมเลี้ยงลูกรักรักเกินรักยิ่งสิ่งใด ไม่ให้ใคร ทำลาย ให้ลูกเจ็บ แม่ทำงานหนักอยากให้ลูกสบายเมื่อเจ้าโตใหญ่เป็นคนดี มีค่าของสังคม แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ้าแวะเวียนหาแม่บ้างสิ แม่อยู่เงาเงา เดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่า ลูกจะมา แต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ้า ถึงอย่างนี้ แม่ก็รัก แม่ก็รอ คงสักวัน เจ้าอาจจะคิดถึงแม่ แม่เฝ้ามองดูอยู่ข้างเสมอ หากมีเวลากลับมาหา แม่บ้างสินะลูกจ้า อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นลางกัน แต่สิ่งที่เธอทำกันรุนแรง แกล้งล้างให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะเปลี่ยนที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ จะทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน แต่ที่อดทน เพราะรักตัวเธอนั้นมากมาย แต่สิ่งที่เธอทำกันรุนแรง แกล้งล้างให้ใจฉันเจ็บเก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะเปลี่ยนจะยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอม ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอม ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไปฉันเพียงต้องการ ให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆที่ฉันยอม ทุกสิ่ง ทางที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ครับผมก็จัดให้ตาม กระดาษแผ่นน้อยๆที่เขียนขอขึ้นมาด้วย2ใบเลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะกับการแนะนำแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวอดใจรออีกสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะกับ เต็มวงกับพวกเรานะกับ AMAZON BAND แล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวฟังผมอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกัน ฮะ อ๋อเขาขอเหรอ เขาไหน เขานี่หรือเปล่า วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ที่ล้นสู้ทนเพื่อความฝัน